พอดีพี่หญิงก็เลยแบบว่าก็รู้จักกันหมดแต่ก็ไม่รู้
ผ่านทางระบบซูมออนไลน์ของเรา ดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าหากยังไม่พร้อมทางด้านของระบบของเราก็ยังจะไม่เริ่มต้นขึ้นนั่นเองค่ะ ต้องขอความไม่สะดวกในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดจัดตั้งขึ้นตามนโยบายภายใต้โครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณชายฝั่งทะเลตะวันออก หรือ Eastern Seaboard Development Program อุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พณท่านพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด
รณะให้บริการเพิ่มมากขึ้น 3. เพื่อให้เป็นไปตามแผนปฏิบัติการในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ EEC 4. เพื่อรักษาความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ โครงการพัฒนา สำหรับการพัฒนาโครงการท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 นอกจำกัดไปเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 และคาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพ.ศ. 2567
ในนามกระทรวงอุตสาหกรรม ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิด โครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุด ระยะที่ 3
สวัสดีนะครับ ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมปลัดกระทรวงอุตสาหกรรม ท่านผู้ว่าการนิคมอุตสาหกรรม ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชน ผู้มีเกียรติ ที่ร่วมงานในวันนี้ตลอดจนสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ยินดีและเป็นเกียรติที่ได้เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ช่วงที่ 1 ซึ่งก็เป็นการร่วมลงทุนระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน และก็เป็นส่วนหนึ่งของโครงการเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ซึ่งจะก่อให้เกิดการพร้อมด้วยพรให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จดังที่มุ่งหวังไว้ทุกประการขอบคุณครับ สวัสดีครับ
และพิธีเปิดโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่ 3 ช่วงที่1นั้นนะคะก็ได้เดินหน้าในการเริ่มต้นสร้างท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่3ช่วงที่1ซึ่งทางท่านนายกรัฐมนตรีนะคะก็ได้ทำการปล่อยหินก้อนแรกลงไปถมทะเลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะก็ถือได้ว่าเป็นการบ่งบอกว่าทางด้านของโครงการพัฒนาท่าเรืออุตสาหกรรมมาบตาพุดระยะที่3ช่วงที่1นั้นได้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วค่ะขอเสียงปรบมือดัง ในวันนี้นะคะ
ได้ไหมครับ
เอาเลย